เครื่องบินปีกหมุนของกองทัพเมียนมาเข้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเหนือฐานที่มั่นของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU 2 จุดในพื้นที่จังหวัดเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ หนึ่งในนั้นอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 บ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดประมาณ 3 กิโลเมตร ยังมีอีกหนึ่งจุดที่อยู่ห่างจากชายแดนลึกเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของจังหวัดเมียวดีเกือบ 10 กิโลเมตร ยังไม่มีรายงานความเสียหายในพื้นที่ออกมานะคะ
มีรายงานครับว่ากองทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้รัฐกะเหรี่ยงและรัฐมอญของเมียนมาได้ออกคำสั่งให้พันเอกหม่องชิตูผู้บัญชาการกองกำลัง KNA ให้ประกาศแจ้งเตือนกับบุคคลชาวต่างชาตินะครับที่ทำธุรกิจออนไลน์และชาวต่างชาติที่ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดเมียวดีครับ มีคำสั่งให้เดินทางออกจากพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ถ้าพ้นกำหนดจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดครับ
ทางศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากได้สรุปสถานการณ์ชายแดนล่าสุดเมื่อวานค่ะระบุว่ามีการปะทะระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังต่อต้านบริเวณบ้านเลเกก่อจังหวัดเมียวดีห่างจากชายแดนไทยประมาณ 10 กิโลเมตรซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดน ล่าสุดมีผู้หนีภัยการสู้รบข้ามแดนเข้ามาพักอาศัยในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวที่บ้านหนองหลวงอำเภออุ้มผางจำนวน 77 คนค่ะ